ก็เข้าสู่ paper กันนะครับ วันนี้ก็จะมี paper ใหญ่หนึ่งก็คือเรื่องของ FM นะครับ ถือว่ามาอัปเดตกัน แล้วก็หลังจากที่ก่อนหน้านี้ก็เป็นประเด็นเรื่องของงบออกมาก็อาจจะดูไม่สวยเท่าไหร่ แต่ว่าเราก็เลยไป revisit บริษัทแบบเจาะลึกเลยนะครับ อันนี้ถือว่า paper ที่ค่อนข้างยาวเลยก็ถ้ารายละเอียดลึกๆเนี่ยก็รบกวนนักลงทุนนี้ก็ไปอ่านในเรื่องของ paper นะครับ ก็เราก็ไปศึกษามาเนี่ยก็บอกเลยว่าเจาะเข้าไปเรื่องของ operation เรื่องอะไรเนี่ยเรียกว่าลึกมากเลยละกัน ก็สรุปออกมาก็คือภาพรวมเนี่ยของอุตสาหกรรมไก่นะครับของประเทศไทยเนี่ยยังเป็นอันดับหนึ่งนะครับในเรื่องของการบริโภค คือไก่เนี่ยยังถือว่าคนกินเยอะสุด แล้วก็ไทยเองในการส่งออกเนี่ยก็ติดอันดับ1ใน 5ของโลกด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นพูดถึงตัวไก่แปรรูปปรุงสุกเนี่ยหรือว่า CAV ซึ่งเป็น Product อันนึงหลักของอันนึงของ FM เนี่ยไทยก็เป็นผู้นำอันดับหนึ่งในการส่งออกนะครับ ก็ถือว่าทาง FM ซึ่งเขาพยายามที่จะเอา CAV ขึ้นมาชูโรง แล้วก็เรียกว่าผลิตเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนี่ยก็เป็นจุดหนึ่งที่สอดคล้องกับ sentiment ของตลาดด้วยเหมือนกันว่าไทยเองก็เป็นอันดับหนึ่งในการส่งออกนะครับ แล้วก็ทาง FM เองก็มีการมีแผนที่จะขยายกำลังการผลิตของไก่ชำแหละนะครับไก่สดชำแหละ ซึ่งก็ยังมีความต้องการในระดับโลกค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ แล้วก็ตัว CAV ก็ด้วยเหมือนกัน เพราะว่าพอเพิ่ม CAV เนี่ยไก่สดที่ต้องใช้ใน CAV มันก็เพิ่มขึ้นด้วยเหมือนกัน มันก็สอดคล้องกันไปด้วยนะครับ ก็ทำให้ตรงนี้เนี่ย การที่เขาขาย CAV เพิ่มขึ้นเนี่ยมันเป็นเรื่องของ Margin เพราะว่า Margin ของ CAV เนี่ยมันมากกว่าไก่สดชำแหละเนี่ยระดับหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็มีตลาดส่งออกใหม่ๆ ซึ่งเขาเองก็ไปขอพวกใบอนุญาตอะไรต่างๆเนี่ยค่อนข้างหลายประเทศอยู่ แต่ว่าประเทศที่confirm แล้วเนี่ยก็จะเป็นตัว UAE นะครับสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์แล้วก็ฟิลิปปินส์นะครับสองประเทศเนี่ยจะเริ่มส่งออกได้น่าจะเป็นต้นปีหน้าเลยนะครับ ก็ถือว่าอันนี้ก็เป็นตลาดใหม่ๆ ซึ่งก็เสริมกับตลาดเดิมซึ่งเขาส่งออกได้ดีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็แนวโน้ม 4Q เนี่ยต้องบอกว่าเติบโต year on year แต่ว่าจะลดลง Q on Q นิดหน่อยนะครับ เพราะว่าเป็นช่วง low season ของการส่งออก แล้วก็ช่วงของต้นไตรมาส 4 เนี่ยราคาไก่เนี่ยมันก็ลงมาค่อนข้างเยอะอยู่นิดหนึ่งนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ฟื้นตัวกลับขึ้นมาแล้วนะครับอันนี้ด้วยราคาของ FM เนี่ยอยู่ระดับที่ค่อนข้างต่ำเนี่ยต้องบอกว่าเราไปเทียบกับเพื่อนๆในกลุ่ม แล้วก็รวมถึงภาพรวมๆของธุรกิจ fundamental ต่างๆเนี่ย ถือว่า FM เนี่ยยังเป็นบริษัทที่ดีอยู่นะครับ แล้วก็การที่มองราคาไก่จะฟื้นตัวกลับขึ้นมาช่วงกลางปีหน้าเนี่ยก็ถือว่าราคาตอนนี้เป็นจุดลงทุนที่น่าสนใจเลยสำหรับ FM นะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งซึ่งอาจจะไม่ได้มีคนพูดถึงหรือว่าอาจจะไม่ได้มองกันมากเท่าไหร่ก็คือเรื่องของ dividend yield ก็ถ้ามองแล้วเนี่ยปีหน้าเนี่ยเขาจะมี yield สูงถึง 7%เลยนะครับก็ถือว่ากลายเป็นตัวหนึ่งซึ่งกลายเป็นหุ้นปันผลที่น่าสนใจขึ้นมาด้วยนะครับนะเนี่ยเป้าหมายราคานะครับหลังจากที่เราเข้าไป revisit เนี่ยก็มีการปรับประมาณการขึ้นสำหรับปีนี้สำหรับปีหน้านะครับแล้วก็ปี 26เนี่ยขึ้นประมาณสัก 10 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับก็เป็นเป้าสำหรับปีหน้านะครับก็เพิ่มขึ้นเป็น 7.2 บาทนะครับก็ถือว่ามีupside อยู่ เยอะพอสมควรเลยนะครับ ว่าตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของราคาที่ลงมาค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกัน ถ้าเราดูรูปเนี่ยจะเห็นว่าเส้นบนนะครับเป็นราคาไก่นะครับ ก็ราคาไก่สดชำแหละเนี่ยมันยอมรับว่าในช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยมันร่วงลงมาค่อนข้างแรงเลย แล้วก็ลงไปแตะที่ประมาณสัก 35 บาทนะครับ 35 กว่าๆแต่ว่าช่วงนี้ในภายในเดือน ธันวาเนี่ยมันก็ดีดกลับขึ้นมาเป็นประมาณ 37 บาทกว่าแล้วนะครับ ก็ถือว่าภาพของราคาไก่ก็น่าจะ bottom out ไปแล้ว แล้วก็รูปล่างซ้ายมือล่างเนี่ยเราอยากทำให้เห็นนะเราย้อนไปเกือบ 10 ปีเลยให้เห็นเนี่ยมันจะมีcycle ของราคาไก่ที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับ แล้วก็ช่วง 3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยราคาไก่เนี่ยจะ peak อยู่ประมาณสักกลางปีก็คือมิถุนากรกฎานะครับ แล้วก็ปีนี้เนี่ยมันก็peak ขึ้นไปในช่วงของกลางปีจริง ๆ ก็อยู่ที่ประมาณสัก 43 บาท 44 บาทเลยนะครับ ก็ร่วงลงหลังจากนั้นก็ค่อยๆร่วงลงมา แล้วเราก็เชื่อว่า cycle นี้มันจะ repeat ใหม่ในปีหน้านะเนี่ยพอมันเริ่มเป็นขาขึ้นเนี่ยเราจะเริ่มเห็นมันขึ้นเรื่อยๆ ตั้งแต่มกราคมไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็จะไป peak อีกทีก็มิถุนาปีหน้านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีที่เราจะลงทุนตัวนี้นะครับในเชิงของการฟื้นตัวของราคาไก่ด้วย ส่วนภาพทางขวามือก็ให้เห็นนะเส้นบนสุดเนี่ยก็เป็นเส้น margin ของตัว CAV นะครับจะเห็นว่ามันอยู่ประมาณ 17-18%เลยก็เป็น margin ที่ค่อนข้างสูงนะครับเทียบกับไก่สดเนี่ยจะอยู่ประมาณสัก 10 ต้นๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ FM มุ่งไป CAV เพิ่มขึ้นก็คือเขาพยายามที่จะดันให้ได้ margin ที่เพิ่มขึ้นสำหรับบริษัทนั่นเองนะครับ แล้วก็ถ้าเราเทียบกับเพื่อนๆเนี่ยสำหรับปี 2025 นะครับ อันนี้ก็ให้ดูรูปทางด้านซ้ายมือเนี่ยก็จะเห็นว่าเป็นตัวเดียวในกลุ่มนะครับนอกจากเบทาโกรนะครับเบทาโกรพอดีเราไม่ได้ cover แต่ว่าตัวที่เรา cover อีก 3 ตัว GFPT TFG CPF เนี่ยต้องบอกว่าปี 2025 เนี่ยเรามองว่ากำไรจะลดลงทุกตัวนะครับ แต่ว่า FM จะเป็นตัวเดียวที่มีกำไรเติบโตประมาณสัก 10%นะครับ ก็ถือว่าการที่มี CAV เนี่ยมันช่วยตรงนี้ได้เยอะ เพราะว่ากลุ่มที่ติดลบเนี่ยก็จะต้องยอมรับว่าราคาไก่ที่มันเทียบกับปี year on year เนี่ยมันจะลดลงนิดหน่อยเนี่ยก็ทำให้ภาพของตัว margin หรือว่าตัวรายได้เนี่ยจะหายไประดับหนึ่งนะครับ ก็แต่ FM เนี่ยมี CAV ซึ่งมี margin สูงมาช่วยเนี่ยมันชดเชยตรงนี้ไปได้ ก็ทำให้เป็น ตัวหนึ่งที่ยังมีการเติบโตได้สำหรับ EPS สำหรับปีหน้านะครับ แล้วก็ถ้ามาดูตัว ROE หรือว่า PBV อะไรต่างๆเนี่ยก็ถือว่ามันก็เป็นตัวที่ค่อนข้างโดดเด่นเรื่อง ROE เลย ก็เกือบๆสัก 20%นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวที่ Fundamental ก็ดี แล้วก็ราคาก็ค่อนข้างดีนะครับในช่วงนี้นะครับ โอเค ก็ FM ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ให้เห็นภาพของตัวนี้ก็คืออย่างที่เราพยายามจะบอกก็คือว่า เป็นตัวที่ราคาเนี่ยมันลงมาเยอะเกินไปนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าช่วงนี้เป็นจังหวะที่ดีที่จะเข้าลงทุนตัวนี้ในราคาที่มันไม่สูง แล้วก็แนวโน้มราคาไก่ที่มันฟื้นตัว peak ไปตอนกลางปีหน้าเนี่ยจะเป็นตัวหนึ่งที่ทำให้เชื่อว่า performance ของ FM เนี่ยจะดีขึ้นนะครับ